ต้องบอกน้องๆนิดนึงว่าบางทีน้องๆอยากจะถามว่าตำรวจทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างอ่ะถ้าเราบอกหมดอ่ะ ผมเชื่อพี่เชื่ออย่างหนึ่งนะน้องน้องที่เขาออกมาแสดงเนี่ยมันเขาไม่ได้ออกมาเองหรอกเรามีกระบวนการที่อยู่ข้างหลังซึ่งขอให้พี่รวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจนก่อนแล้ววันที่เราทำคดีให้ถึงที่สุดแล้วน้องจะเห็นว่าพวกเราทำค่อนข้างจะละเอียดพี่ก็พูดกับทีมงานว่าเราอย่าไปเร่งทำพอเร่งทำแล้วจะมาเหมือนเดี๋ยวเดี๋ยวไปผิดพลาดแบบแบบที่ที่ผ่านมาพี่ต้องการทำให้ละเอียดขอเวลาพี่อีกสักสองวันเราจะเห็นว่าเราจะมีมีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็จะมีหมายจับอันนี้เดี๋ยวก็จะเห็นนะครับ
คือกรณีกรณีวันนั้น
คือแสดงว่ากรณีนี้มั่นใจได้เลยว่าจะมีการจับกุมใช่ไหมเพราะว่าประชาชนไม่สบายใจ
ใช่ครับ แน่นอนครับแน่แน่นอนอันนี้พี่พี่ยืนยันเลยนะครับทางเมื่อวันวันที่พี่ ที่พี่ไปหาท่านผู้บัญชาการนครบาลท่านก็ท่านท่านกำลังรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เร่งรัดเลยนะครับเร่งรัดพนักงานสอบสวนให้ให้ทำแล้วก็ทำงานให้ละเอียดเพื่อเพื่อตอบข้อสงสัยเราต้องต้องต้องปิดข้อข้อคอรหาทั้งสองฝ่ายให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายแล้วนะต้องต้องบอกนะครับเพราะว่า เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ให้ให้เป็นประเด็นที่จะมาโจมตีสถาบันด้วยหรือมีการสั่งการไม่มีเราทำตามพยานหลักฐานเลยขอให้เชื่อมั่นแล้วพี่พี่บอกแล้วในเรื่องของการถวายความปลอดภัยพวกเราอะดูแลพระองค์ท่านด้วยชีวิตอันนี้บอกกับพี่น้องประชาชนคนไทยเลยพวกพี่เนี่ยดูแลด้วยชีวิตของพวกพี่จริงๆนะครับ
เอ้ย เด็กสองคนนี้คือมีมีกรณีที่เอ่อมีคดีที่เราลงอาญาอยู่ไหมคะ
ครับ มีครับอันนี้ก็เป็นพนักงานสอบสวนก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอให้แถลงข่าวของนออีกสักสองวันได้ไหมรอให้พยานหลักฐานอันใหม่ที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเขาเนี่ยให้มันเรียบร้อยซะก่อน
ก็คือพิจารณาว่าจะ
ใช่ครับเราพิจารณาย้อนใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ถอนประกันด้วย
เป็น
ให้การ
ตรงนี้
ช่วยเหลือ
ปรึกษา
มีฝ่ายการเมืองอยู่อยู่ด้วยไหมคะมี
อันนี้พอพี่ยังไม่ยืนยันนะครับอันนี้ขอขอยังไม่ไม่ก้าวล่วงไปถึงแค่นั้น
แต่มีคนช่วยเหลือแน่นอน
พี่เชื่อว่าในแนวทางสืบสวนมีการให้คำปรึกษาการให้ให้ให้ guideline เขามา
เราจะสามารถเอาผิดคนอยู่เบื้องหลังได้มากน้อยแค่ไหน
การสร้าง content อันนี้เราพยายามรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยพอตำรวจไม่ออกมาเนี่ยคนก็มองว่าตำรวจไม่เอาจริงเอาจังหรือว่านิ่ง
โอ้โห อย่างพี่ไม่เอาจริงเอาจังเรื่องความถวายความปลอดภัยพี่พี่น้องก็รู้ว่าพี่ดูแลเรื่องนี้มานานมากไม่ต้องห่วงครับแล้วเราบอกแล้วข้าราชการทุกคนเนี่ยก็เป็นข้าราชการในพระองค์ที่เราจะดูแลความปลอดภัยมันเป็นเขาเรียกว่าพันธกิจข้อแรกของสำนักงานแห่งชาติในการดูแลความปลอดภัย ในในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าและพระวงศานุวงศ์มันเป็นสิ่งที่พวกพี่ต้องทำข้อแรกเลยนะครับ job description ของของข้าราชการตำรวจอันนี้ไม่ต้องห่วงพี่พี่ทำให้ไม่มีข้อกรหาแล้วก็ให้ความยุติธรรมกับ กับทุกฝ่ายเราไม่หวานนะครับต้องบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ผมพี่จะแจ้งข้อหาหวานหวานแล้วก็เป็นเงื่อนไขไม่เอาตามพยานหลักฐานถึงไหนซึ่งซึ่งซึ่งนี่คือเราทำเป็นคณะกรรมการมีการตรวจสอบครับ